สวัสดีครับ คลิปนี้ด่วนเลยครับด่วนด่วน ด่วนเลย ต้องรีบมาครับ เดี๋ยว โดนเขาเอาไปก่อน พอดี ไอ้ มาดูแมคโครครับ เจ้าของร้อนเงินครับ บอกจะขายแค่800,000ครับ ก็เลยต้องรีบมาดูหน่อยครับ800,000โอ้ โอ้ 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 โอ้ยโดนเต็มๆเลย คันนี้800,000นะ โอ้สภาพนี้สุดยอดเลยเฮ้ย800,000ฮะ ก็ รีบเอาเงินไปใช้อะไรอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่นะ800,000นี่อุ้ย โอ้ ขาย800,000จริงอะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจเฮ้ย800,000นี่เงี้ย รุ่น8ด้วยเนี่ย อู้เดี๋ยวตรงนี้มันมีเยิ้มว่ะ นี่มีเยิ้ม แต่ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ อันนี้แห้งดีอยู่ นี่เยิ้มมาจากไหน อ๋อ ซีลกระบอกซีลกระบอก อุ้ยทะเบียนด้วยเฮ้ย เล่มทะเบียนด้วย โอ้แห้งดีเอง อ๋อ เจ้าของร้อนเงินครับ เพราะว่าทำงาน ไอ้ไม่เหลือครับน้ำมันแพง ก็เลยว่า จะเปลี่ยนกิจการแล้ว โอ้ยังเดิมดีเลยเฮ้ย อ๋อ สีเดิมเลยนะเนี่ย800,000ไม่เอาก็บ้าแล้วนี่ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว บูมไม่มีแตก เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน ซีเรียนอะไรนี่ รุ่น8 YN 12ด้วย เฮ้ย ดูภายในหน่อยดิ อ้าว ใครนี่ ภายใน โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ อันนี้คนขับเหรอ ฮะ อุ้ยทำไมเก่งจังเลยอ่ะ อุ้ยขับแมคโครได้ด้วยเฮ้ย อุ้ย สภาพนี้ไม่เอาก็บ้าแล้วเนี่ย ตัวเอ็ก โอ้แห้งๆเลยครับ แห้งๆเลย เดี๋ยวไปดูปั๊มหน่อยสิ โอ้ตูดลายตูดลาย อันนี้ต่อรองได้นะเนี่ย แบบนี้ตูดลายครับดู เราต้องเอาไปเก็บสีนี่ โอ้ไม่ผ่านเลยนะเนี่ยขับรถดูอะ โอ้ราคาตกกับพ่อตรงนี้เลยนี่ ตูดลายหมดสองข้างเลยเว้ย ไปดูปั๊มหน่อยดิ ปั๊มแห้งดีเว้ย อ๋อปั๊มแห้งดีมากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นสายมันนี่สายแตก โอ้ปั๊มแห้งมากเลยครับดู โอ้ยไม่เอาก็บ้าแล้ว ดูเฟรมหน่อยดิ อู้เฟรมสวยๆอยู่นี่ แห้งดีอยู่นะ ร่างแห้งดีอยู่ครับ โอ้ สภาพนี้ เอ้ ต่อรองได้ไหมเนี่ย ฮะ ต่อรองได้ไหม ว่าจะจ่ายสดเลยนี่ เดี๋ยว ไปคุยกับเจ้าของก่อนมีสองคันครับคันนั้นไม่ได้ขาย บอกขายคันนี้ เดี๋ยวมายืนกันคุยกันตรงที่ร่มๆดีกว่า คุยกันตรงที่ร่มๆคันนี้ไม่ขายหรอครับ
ขายอ่ะ
ฮะ
ขาย
คันเนี้ย
เหมือนกัน
คันนี้ขายเท่าไหร่
12.7ไหม
โอ้ย คันนี้ทำไมขี้เหร่กว่าทำไมขายแพงกว่าคันเนี้ย ไอ้คันนี้ขาย800,000นี่ทำไมอ่ะเป็นรีบใช้เงินบ่
เดี๋ยวคันนี้ เจ้าของเขาจะไปจ่ายค่าหน่วยกิต
อ๋อ
ค่าเทอมมันออกมาแล้ว
เดี๋ยว คุยกันอันนี้ ต่อแบบซื้อเลยนะ
อ่า
เอาอันนี้เลย ตรงตูดมันน่ะ มันลายเยอะมากเลย สัก 750,000เด้อ สัก 750,000ได้ไหม
ถ้าถือเงินมา
ซื้อสดเลย วันนี้เลย
ถ้าเอาเงินมาคุยกันนะคุยกันได้ แต่ถ้าไม่มีเงินมาคุยไม่ต้องคุยกับผมนะ
เอา วันนี้เลย เอาวันนี้เลย ไปเบิกเงินมาวันนี้เลย ได้ไหม 750,000
เออก็เบิกเงินมาได้ดิ
750,000นะ
เออ
โอเค
ไม่ยาก
750,000เนาะ
750,000ได้
เอกสารเล่มทะเบียนเนาะ
เอกสารเล่มทะเบียนครบ
ได้
เออ
โอเคครับนี่ครับ เจ้าของบอก ทำงานไม่ค่อยเหลือครับ น้ำมันแพงก็เลยขายจะเปลี่ยนกิจการเลย เห็นไหมเนี่ย คนรีบขายก็อย่างนี้แหละ ต่อรองราคาได้ครับ นี่แจ๋วเลย โอ้ยไม่ซื้อก็บ้าแล้วราคานี้นี่ โอ้ ไอ้ธงนั้นแถมให้ไหมนะ
ฮะ
ไอ้ธงนั้นแถมให้ไหม
300,000น่ะต้องถ้าจะเอาต้องจ่ายผมอีก300,000น่ะ
ธงนั้นนะ
เออ
งั้นไม่เอา
ถ้าปีกจะเอาปีกไปจ่ายผมอีก300,000
ไอ้ธงนั้นไม่เอาไม่เอา ปีกก็เอาอีก
เออปีกต้องจ่ายผมอีก300,000
งั้นไม่เอาหรอกถอดออกเลย
ถอดไม่ได้
ถอดออกเลยถอดออกเลย ไป เราไปกดเงินไป เรา ไปลุก ไปกดเงินดีกว่าเฮ้ยปล่อยไว้นานไม่ได้หรอก ไอ้ราคาถูกๆมันเนี่ย ต้องรีบไปกดเงินเอานี่เลย เดี๋ยวไปเอาซูเปอร์เกตมาเลย ไปแล้วทุกคนไป เอาซูเปอร์เกตก่อน